โอ้ร่างกายดีหมายครับกลับมาแล้วครับวัชรพล
ครับผม
นี่ก็วัชรพลครับผม วัชรพล กลับมาพักใหม่แล้วหายไปนานไหมนี่
หายไปนานอยู่ครับประมาณ
เป็นปีถึงไหม
เป็นปีนึงได้ครับ
ปีกว่าเนาะ
ครับ
ตั้งแต่ต่อยไฟล่าสุดชนะหรือแพ้นะ
ชนะครับ
ชนะใครนะ
ชนะประตักสยามครับ
ปตัก ที่ว่าต่อยที่ช่องอตก
ครับผม
ที่ว่าต่อยหมัดทีเดียวร่วงเลยนะ
ครับผม
อ๋อแล้วก็หายไปโควิดรอบ3เนาะมา
ใช่ใช่
วัชรพลเป็นคนที่ไหนครับเนี่ยบางคนก็ไม่รู้เนาะ
โคราชครับโคราช
โคราชบ้านเอง
ครับ
อันนี้ก็มีภรรยามีลูกแล้ว
ยังลูกยังไม่มีครับแต่ว่า
เอาละแต่เมียมีกี่คนแล้วเมีย
เพิ่ง มีคนเดียวครับ
<laughs> คนเดียว
เพิ่งแต่งงานไปครับ
เพิ่งแต่งงานไปนะครับเพิ่งแต่งงานไปเอาแล้วแฟนที่ว่าเป็นครูป่ะ
เฮ้ยไม่ใช่พี่
อ๋ออันนั้นคนละคน
ครับคนละ
อ๋ออันนั้นเลิกไปแล้ว
เลิกไปแล้วครับ คนนี้คนใหม่แม่ค้าครับแม่ค้า
<laughs> แม่ค้านี่ก็กลับมาใหม่ปีนี้อายุประมาณ28 29นะวัชรพลนะ28 29นะครับก็ยังได้อยู่ร่างกายก็ถือว่าบึกนะครับผมเป็นคนโคราชแชมป์เป็นแชมป์อะไรบ้างนะท็อป
ก็เคยเป็นแชมป์ช่อง7ครับ112ครับ
วัชรพล 112และอะไรอีก
ก็มีเส้นเดียวครับ
มีเส้นเดียวแชมป์112ได้จากใครนะ จากจอมโหด
ไม่ใช่ครับ โอ้นานนานเหมือนกันจำไม่ได้
จาก นานเหมือนแต่จำไม่ได้นะแต่ก็เคยปะทะหลายคนเนาะเป็นคนโคราชนะค่าตัวสูงสุดเคยได้รับเท่าไหร่วัชรพล
ครับ 70,000ครับ
70,000 บาทชกกับใครนะจำได้ไหม พอจำได้ไหมสมัยตอนนั้น ที่ลุมพินีใช่ป่ะ
ราชดำเนินครับ
รามเนิน จำได้ไหมว่าชกกับใคร
ของมวยเสียบัวอะ
บอก แล้วเป็นมีไฟไหนที่ประทับใจป่ะ เอา
ประทับใจทุกไฟครับ
<laughs> ประทับใจทุกไฟโอ้เวลาชนะเนาะ
ครับเวลาชนะ
นี่ก็กลับมาใหม่แล้วจะเอาอีกสัก 2-3 ปี
ครับผม เอาจน
แล้วจะแต่งงานใหม่เอาเมียใหม่อีกป่ะ
ไม่เอาแล้วครับพอ
ไม่เอาแล้วนะ
คนเดียวพอแล้ว
ถ้าคนที่ทิ้งก็คงไม่ได้เมียอีกเนาะคงบวชเป็นพระแล้ว
ใช่ครับ ครับ
อ่ะก็ฝากติดตามหน่อยต่อยที่นี้เนาะ
ก็ที่นี้ฝากติดตามด้วยครับ
ที่ไหนนะช่องไหนนะ
เอ่อ
อตกอมรินทร์ช่อง 34ต่อยคู่เอกเนาะ
อมรินทร์ ครับอตกครับผม ผู้เอกครับ
ก็ฝากเชียร์วัชรพลด้วยนะครับอาทิตย์นี้ครับผม
เย้
วัชรพลครับผมร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วน้อง
เต็มร้อยครับผม
ฮะ
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยหรือวะ <laughs> วัชรพลนะครับแล้วก็เตะเป้ากับพ่อจ๋าเด็ดดวงนะครับนี่รักกันมากครับเด็ดขาดประวงสว่าง เด็ดดวงนะครับนี่วัชรพลนะครับนะ มีรายการอาทิตย์นี้ใช่ไหมท็อป
ครับผม
ที่ไหนนะ
อตกครับ
อตก ครับผม ลงวัชรพล วอร์มสักหน่อยนะครับเด้อ เตะเป้าสักหน่อย อีกไม่กี่วันก็ชกแล้วนะครับ นี่วัชรพลนะครับ พร้อมดีมากนะครับกลับมาแล้วครับ หลังจากที่หายไปหลายปีเกือบปีมั้งครับ โคราชนะครับ อาทิตย์นี้นะฝากเชียร์ด้วยนะครับผม วัชรพลนะครับ เป็นนักมวยที่อยู่พีเคมานานเหมือนกันนะครับ วัชรพลพีเคแสนชัยมวยไทยยิม อาวุธหนักมากนะครับวัชรพลนะ ร่างกายดีมากวัชรพลนะครับ หลังจากที่หายไปโควิดรอบ3จะมา ภูผา สวัสดีครับชื่อต่อยมวยชื่ออะไรนะภูผา
แดนพิชิตครับ
เอาแดนพิชิตสมัยก่อนชื่อแดนพิชิต
ครับตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น
ภูผา
ครับพิชิตชัย
และอะไรอีก
อันนี้พิชิตชัยครับ
เปลี่ยนเป็นพิชิตชัยไป3ชื่อแล้วมาอยู่นี่
หลายชื่อวันนี้ครับ
หลายชื่อละมีอะไรบ้างนะ
ครับแต่สุดท้ายก็พิชิตชัยครับ
เปลี่ยนเป็นพิชิตชัยแต่ก่อนแดนสยาม
ครับ
มาภูผาแล้วมาเป็นอะไรนะ
ใจสู้ชนะมาร
ชนะมารแล้วมีใจสู้อีก <laughs>
เอามีเยอะครับ
มีเยอะมาอยู่นี่เปลี่ยนชื่อประมาณ6-7 ชื่อเนาะเป็นคนที่ไหนนะ
บุรีรัมย์ครับ
คนบุรีรัมย์อำเภอ
เมืองครับ
เมืองนะเคยได้แชมป์อะไรยังของพีทีใหญ่
ไม่ครับ
เคยได้แต่แชมป์พัทยา
ครับพยา
แชมป์พัทยานะค่าตัวสูงสุดนี่เคยได้รับเท่าไหร่ภูผาไอ้
32,000
32,000นะก็กลับมาภาคใหม่แล้วเลิกหยุดไปเกือบปีมั้งนี่
สอง
2 ปีตอนแรกได้ยินข่าวว่าจะไปนอกเนาะ
ครับ
ก็ไม่ได้ไปเพราะว่า
เดี๋ยว
สมองไม่ไปก็เลยเขาเลยส่งกลับ กลัวเมียได้ผัวใหม่ด้วย
ไม่เดี๋ยวเมียกลัวผมได้เมียต่างประเทศเลย
อ๋อก็เลยไม่ให้ไปนี่ก็ฝากเชียร์ภูผาด้วยมีรายการยัง
นี่13ครับ
13 เดือนหน้าก็กลับมาภาคใหม่นะ
ทำร่างกาย
กะทำร่างกายกะคิดว่าจะเปลี่ยนชื่ออีกไหม
แล้วแต่ลูกพี่เลยครับ
แล้วแต่ลูกพี่ว่าลูกพี่คงคิดไม่ออกกันแล้วว่าจะชื่อไหนนะ
ครับ
ว่าจะชื่ออะไรคงเปลี่ยนไม่ออกละมีภูผาตอนแรกแดนพิชิตภูผาชนะมาร
ครับใจสู้
ใจสู้ แล้วมาเป็นแดนพิชิต
ครับเดี๋ยวพี่อีกแล้วก็ พิชิตชัย
พิชิตชัย
ครับผม
ตอนนี้ชื่ออะไร
พิชิตชัยครับ
พิชิตชัยทำไมมึงไม่ชื่อพยาธิวะ <laughs> ก็ฝากเชียร์ด้วย13เนาะ
ครับผม13
เย่
เย้
นี่ก็เจ้าภูผานะครับหายไปนานเหมือนกันนะครับ หลังจากที่ไปเปิดฟาร์มหนูนะครับ เปิดฟาร์มหนูที่บ้านนะครับ หนูก็เจ๊งหมดนะครับนะ ภูผาหรือว่าหลายชื่อมากนะครับนะ กลับมาใหม่กลับมาภาคใหม่ ตอนแรกว่าจะไปญี่ปุ่นก็ไม่ได้ไปนะครับ อาวุธจะช้าหน่อยครับ แต่ก็เตะสายหนักอยู่ครับ นี่ก็อาจารย์เทนนะครับ คนที่ชอบพานักมวยไปสีดหำนี่แหละครับ นี่แหละครับคนนี้ชอบพานักมวยไปสีดหำครับเนี่ย ภูผานะครับภูผา
ง่ายเล่นได้ได้ชัวร์ต้องออโต้อาวันเย้